เอาทำไมเป็นไงทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนก็จะมาเล่นเกม หาเรื่องคนอื่นไม่เข้าท่า ตกใจหมด คือวันนี้ก็จะมาเล่น obby ที่แบบ obby troll ก็คือ obby แกล้งนั่นแหละทุกคน obby ที่เขาชอบแกล้งกันอะ โอ้ยเพื่อนเดินช้าจะตาย คือดูเราบ้างดู step เราอะ step มันเลนะว่า เฮ้ยคนชื่อแท้อีอีหรอภูอีแอะแท้อีอีอะไรสักอย่างอะ คนมันนะ อึ๊บ ทุกคนเฮ้ยรอดเหรอรอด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  มา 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 ไป โอเคทุกคน มาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไง เฮ้ย ได้ไงวะ เอาได้ไง ได้ไงได้ไง ฮะ มาดิ มา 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 เปิดก่อนได้ปูดนะครับ เปิดก่อนได้ปูด มา เป็นไง ไป อุ้ยไปยัง ไปยังทุกคนไปแล้ว โอเค มาทุกคน นี่คือไม่ได้แกล้งนะ คือแบบไปดิ อู้กว่าจะผ่านมาได้ โอเคทุกคน มันก็มีคนประเภท เอ้ยอย่าตบอย่าตบ อย่าโอ้ยเพื่อนเดินช้าจะตายเขาเป็นบ้าอะไรของเขาเนี่ย <gasps> ตกแล้วมาของหายไหมนะนะนะขอร้องขอร้อง ไม่หาย คือยังแค้นคนนั้นอยู่เลยไง เออ เปรบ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  เฮ้ยทุกคนก็จะวันนี้ก็จะมาเล่น obby ชิวๆนะคะทุกคน แกล้งกันยังไงอะ แกล้งกันยังไง ถามว่าแกล้งกันยังไง มา มาดิ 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 เฮ้ยทำไมมันคือมันปิดเน็ตทุกคนมันปิดเน็ตมันปิดเน็ตหรือเปล่ามันตกไม่ได้มันปิดเน็ต มันปิดเน็ตวะ ชิป ชื่อคือใดๆโอ้ my god อีกแล้ว พอเล่น obby ไม่เก่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อย่าไปลอกเลียนแบบเด้อ ลอกเลียนแบบคนเล่นไม่เก่ง ทุกคน อาจิเอาไปอาจิคิว เฮ้ย รู้ใจ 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 เหมือนกัน ตบ สำหน้า จิบจิบ จิบจิบจิบ A B C D E F G H H I J K L M N O P เพราะตรงนี้พี่เราตกโอเค จบได้ T U H W X Y and Z. Now I know A B C เอ้ย ไป ตกลง ทุกคนคือเมื่อกี้คือสองคนคือหวาดระแวงเลยอะ A B C D E F G H I O ร้องบ่อยแล้ว อย่าแกล้งอย่าแกล้งเขาร้อง พึบ พึบ พึบติ้งปึ๊บ เต็งนั่งเต็งนั่งเออน่ะเน่นั่งนั่งนั่ง เฮ้ยมามามา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค คือไม่กลัวมาก ว่าจะเตะจริง เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเดียวหยุด คือ โอ้ยคือเราจะเล่นให้ถึงชัยชนะ ไปเลยไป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 เลยไปไปไปอันนี้ ว่าจะเอ๊ะ อะไรวะ นะหลบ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  หลบหลบ อย่าดันอย่าดันเรา ทำไม่ติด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  ว่าจะ เอาเฮ้ย อ๋อนี่โอเคโอเค มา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  ใจ ใจใจ เอา มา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  เพื่อน เอ้ย ตก You cannot forward ไป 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 เฮ้ย โอเคนะเยี่ยม เรามาเริ่มใหม่กันได้นะเพื่อนกันกับผมชน ด้านไหนดิง อ้าว มันออกเลย เข้าไม่ได้อะ โอ้ยตกไม่ทันนะ เรามาแกล้งคนกันดีกว่าว่าตรงมาคือจุดแกล้งใช่ไหมจุดทอง อิงลังหญิง ว้ายเอ้ยโดนมากอุ๊ยไม่โดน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 นาง มาดิ นางไม่ นางสบายใจเว้ย มาเดินเบรก จริง เอ้ยเฮ้ยอะไรวะ ไม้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลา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 ย เปิดได้ยังยังไม่เปิดไม่ได้ โอเคเดี๋ยวสะกดไม่ทันนะ อ้าวเฮ้ย ไปหาแกล้งคนกันดีกว่า ไปทุกคนรีบขึ้นรีบขึ้น มันจะเสียเวลานะคะ คนสวยอย่างเราเสียเวลาไม่ได้นะ ขึ้นไปได้ไหมไม่ได้ ใจเกินไง ว่าด้านใดเด้งไปไปไป กรงกง กรงกงกวนกระ ระรันร้อน มีคนชื่อว่าคอฟฟี่ด้วย ชื่อแปลกดี เฮ้ยไม่เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วมันชอบติดอะทุกคนมันเป็นบ้าของมันเนี่ย จูเนียร์ เอลลี่อีอีเอลลี่เอลลี่อ่ะฮะ ชื่อไม่ได้ใส่ด้วยโอ้ยเซนเซอร์ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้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  เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ไป ง่ายๆค่ะ ใครๆก็ไปได้ใช่ไหมเออ ปีจื้อดีปีช่างไผ่ ไม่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  ไม่ต้องลองเลย อ้าย เรือเรือปาตะเป็ดเบอเบอปาตะเป็ดซิมแปนทีมานานี่ พุงพุงพุงซาเฮ เบลอเบลอปาตะปีม เบลอเบลอปาตะปี อุ้ยทำไมมันเบียวเยอะเลยขนาดนี้เนี่ย แล้วเพนยังไม่รู้ตัวแล้วว่าตัวเองถ่ายคลิปอยู่อะแกล้งตรงนี้นะไม่ทอตรงนี้ แกล้งกระโดดกากากโอ๊ยตก นั่นก็กากเกินช่างมัน อ้าวได้ขี้แกล้งเหรอ ขี้แกล้งเหรอเราอะฮะขี้แกล้งเหรอ ว้ายตบจนได้ เคยมาตรงนี้ตบนะตบนะทุกคน อามาตาโนพีนี่ โอ้ยอย่าตบอย่า โอ๊ยอย่า โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พี่ไปก่อนค่ะ เอาทำอย่างนี้ได้ไง ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ คือเราจะเป็นคนที่แบบเฝ้าเหตุการณ์นะ เฮ้ยคนนี้ขี้แกล้งนี่ อย่า เฮ้ยเอ้ยมาดิมาดิ มาดิเป็นไงล่ะ เปิดก่อนได้ปูดเป็นไง เป็นไงอ่ะเป็นไงเอาเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ย อะไร คือจะเป็นคนที่คอยเฝ้าเหตุการณ์นะคะทุกคน ว่าใคร กับพี่เขาก่อน อ๋อไม่ไปไม่อ๋อ อี ตกใจ มีคนเฝ้าเหตุการณ์มาเอ้ยอย่า อ๋อ เชิญค่ะอันเชิญ อันเชิญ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 ไปไปไปรีบไปรีบไป ไปเนาะรีบไปอ้าวอ้าวหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ อันเชิญค่ะอันเชิญ อันเชิญ ได้เดี๋ยวอัญเชิญอีกอัญเชิญ เฮ้ยมันหลบว่ะมันหลบว่ะ บายดี เราจะปล่อยเอาเขาไปก่อน มาจ้าอัญเชิญจ้าอัญเชิญอัญเชิญ แล้วอย่าตบ อัญเชิญจ้าอันนี้เอาอัญเชิญอัญเชิญ โอ๊ย ข้ามันไปสูงขนาดนั้นวะนะ อัญเชิญ อัญเชิญ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยจะตบเหรอเฮ้ยเฮ้ย มา เฮ้ยเดี๋ยว หลบมันก่อน คนไทยด้วยซะด้วย มาจ้าอัญเชิญอัญเชิญอัญเชิญ เฮ้ยยาแต่อุ้ยเจ๊เขาสวยมาก Very good ไม่ได้ตบไม่ได้ตบไม่ได้ตบนะ อย่าตบ ไม่ได้ตบ อย่าตบ ขอร้องอย่าตบ มีระวังเปล่ามีดิมีเปล่า ฮะฮะฮะ อยู่ในคลิปนี้มารายงานตัวด้วยนะคะ เขาเนี่ยเนี่ย เป็นไงนะ ไป เฮ้ยโคตรสะใจอ่ะเมื่อกี้ ไปไปไปอัญเชิญอัญเชิญ ไปไปไป เฮ้ยอย่า คนเดิม คนเดิม คนเดิมเนาะคนเดิม มาดิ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  อ้าว อย่างนี้ได้ ได้ เฮ้ยอย่ายุ่งไม่เข้าเรื่องดิ มาดิ เอลฟาสฟิงก็มาอีลิน คือเราจะแกล้งคนอื่นไปทั่วเลยทุกคน มาสฟิงก็มาอุ้ยอุ้ยสฟิงก็มาอีลินสฟิงอ้าวไม่ใช่ตัวเอง เอาใหม่เอาใหม่ สฟิงก็มาอีลิน เอาว้าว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 สฟิง ก็มา ไปแก้ของข้างนอกดีกว่า โอ้เดี๋ยวนะ อัลฟาหุ้ยสฟิงโก้ ไมอีลิน อะไรเธอเอามา แก้ว่าเจอปะ มันเดินไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวโชว์คนมาคนไปแก นี่คืออะไร ไม่ช่างมันเถอะ จุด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  จุด ของแก เอ๊ะว่าเขาจะไปยังไงอ่ะ ปุ๊บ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  อะไรกำถึงที่ค่ะกำถึงที่ค่ะ ใครตกไหม เอาเพื่อนมา กระโดดช้าทำไม ยุ่งเลยคนเด็ก มาสฟิงโกไมอีลิน ดูคนเฉพาะคนนี้แกล้งเท่านั้นนะคะคนนี้ไม่แกล้งคนอื่น ก็สฟิงโกไมอีลิน มันกลับมาละ <gasps> ศัตรูในชีวิตฉัน มันกลับมาแล้ว ไม่ มันเดินไปก่อน สฟิงโกไมอีรินไอเอาอัลฟาฮะสฟิงโกมาอัลลาอัลวาลาวาลาวาโงไมอีริน คือมันกระโดดแบบเป็นบ้างปะ อุ๊บปุ๊บแบบเนี้ย ตกว่ะ นายพูดเลยหรอวะมันเท่าไหร่วะ พูดเลย มาทุกคนโชว์ตึงมาเลย ว้าวนะซูบิซู ตก ทุกคนเราคิดว่าคลิปนี้จะยาวพอแล้วไม่ยุ่งและไม่เข้าเรื่องพอและ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย Goodbye see you again นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย